ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงนี้เทวดาตามติด งูดำตามช่วยเหลือ อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงนี้เทวดาตามติด งูดำตามช่วยอยู่ อำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาตกตำแหน่ง ราชสีห์มานอนซบตัก ด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง เพราะฉะนั้นไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงโอกาสทองเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงนี้เทวดาตามติดช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ งูดำก็ตามช่วยนะครับผมตกตำแหน่ง สิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับคืบคานเลื้อยคานที่เข้ามา ทำให้ท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ให้สังเกตในโชคชะตาว่าสิ่งเหล่านี้เข้ามาหรือไม่ การที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน แล้วพระราชาถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาจะเปิด โชคชะตาของท่านยังมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน การตัดสินใจอย่างน่ากลัว ครับการคิดพินิจไตร่ตรอง การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำตกตำแหน่ง The Fool ครับใครบางคนที่เข้ามาประจบเอาแจงเอาใจท่านเป็นพิเศษชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ ตกตำแหน่ง The Star แสงสว่างมนจันทราเข้ามาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น มุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า การที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตามีดปักตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ตกตำแหน่งนะครับผมยาจก เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ ตกตำแหน่งนะครอบครัว ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราส่งมอบถ้วยทองโอกาสทอง โอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ตกตำแหน่งเอ็มเพส ครับผมนกน้อยจะนำพาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง นะครับผมเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม เพราะฉะนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ครับคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบเพราะว่าเทวดาตามทดลองใจอยู่ ท่านจะทำอะไรเทวดาก็คอยทดลองใจ นะครับการที่ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งมองการไกลถึงอนาคต ในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งเดอะมูน ครับผมไปไหนใครรักตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ให้เป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี ดวงชะตาของท่านทางด้านเรื่องความรัก ความคิดในด้านศิลปะ จะพบกับเหตุการณ์ที่เกี่ยวพันความสัมพันธ์ทางด้านเรื่องอารมณ์ จะพบกับสถานการณ์ประสบการณ์ใหม่ๆ มีการเชิญเข้าสู่สังคม จะมีการเที่ยวกับเพื่อนในวันหยุด มีการให้มีโอกาสใหม่ๆ และมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นในโชคชะตา เป็นคนที่มีเสน่ห์และมีจินตนาการมีความอ่อนไหวในด้านศิลปะ ดนตรี การเต้นรำ ความฝัน เป็นคนที่มีความรู้สึกภายในใจ คอยบอกกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆ นะครับดีใจเสียใจเกิดขึ้นในโชคชะตา สถานการณ์บอกได้เลยว่าคุณจะต้องพบกับใครบางคน ซึ่งตกหลุมรักเขา ครับหรือมีใครแนะนำเกี่ยวกับประสบการณ์ทางด้านเรื่องความรักใหม่ๆครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ครับของชาวราศีเมถุน อาจจะมีใครบางคน ที่คุณไม่สามารถขัดใจเขาได้ คุณอาจจะต้อง ไปเที่ยวกับเพื่อนนะเพื่อเชื้อเชิญนะคุณหรือเขาไปด้วยกัน อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาทางด้านเรื่องความรักยังตกตำแหน่งบุญ และทางด้านเรื่องโชคลาภก็เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินพระราชาส่งมอบถ้วยทอง แปลว่าท่านจะได้โอกาสทองโอกาสดี โอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาส่งมอบถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดตกตำแหน่งเอเมโร นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะประดิษฐ์ประดอย ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น อัศวินขี่ม้าถือดาบอาจประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิด เพราะฉะนั้นพระราชานั่งถือถ้วยบนบัลลังก์ จะมีโอกาสทองมีโอกาสมีโชคลาภ ตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ครับผมใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบแต่ว่าบีบบังคับครับผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ครับผมได้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบตกตำแหน่งดาบสองไขว้ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลมีการยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน ครับท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาฟ้าผ่า The Tower ตูม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานตกตำแหน่ง The Sun ครับปักธงรอเลย นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ท่านจะได้แข่งแย่งชิงดีชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิด ครับไฮพิเทศเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านปกปิดซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปสุดเต็มกำลัง คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมีบ้างในช่วงชะตาแต่ต้องระแวดระวังอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆจะดีกว่า ครับดวงชะตาแบบนี้ไม่ธรรมดาของชาวราศีเมถุนให้ท่านระแวดระวังเป็นพิเศษ ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สวัสดีครับ